โอ้โหค่ะโอ้แต่แล้วตายแล้วหนูทำอะไรลูก <laughs> โอ้หมุนเล่นเล่นเล่นเต้นเต้นโอ้ยเต้นใหญ่เลยขอตีหน่อยเถอะนี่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  <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสกับพี่กิตอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่านซ่อนแอบซีซั่น2นั่นเอง วันนี้มาเป็น Special Case นะคะ หรือว่าเป็นภาคพิเศษ มีใครกันบ้าง แนะนำตัวกันเลย เริ่มจากพี่กิตเลย
เอาอีวาเกมเมอร์ครับผมโฮชั่นโฮชั่นอ่ะโฮชั่นอ่ะ
ผมเหรออ้าว
เออ
สวัสดีครับ
ไหนพี่หมออ่านหน่อย
ครับจากช่องฮอตชั่นครับ
เออต่อไปประยุทธ์ครับประยุทธ์ครับประยุทธ์
อุ้ยชื่ออันตรายนะเนี่ย
เขาชื่อประยุทธ์อ่ะดูดูชื่อประยุทธ์
เดี๋ยวโฮชั่น
XM เบสนะครับชื่อรายการชื่อ XM เบสชื่อนนท์นะครับ
โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ ไม่มี channel
ไม่มี channel นางสาร
อ่ะคนต่อไป
ชื่อปั้นครับมาจาก PCDC ครับ
ฮะ
PDC โอเค PCDC Channel
สวัสดีค่ะโปรเกรซ89ค่ะกึกกึก
ใครอ่ะ
ใครวะ
สวัสดีครับอ้ำเจคูครับ
อ้ำครับ
ผมแล้วก็สุดท้ายปิดท้ายด้วยพี่หมอครับ channel อุ้ยนะครับสัญลักษณ์แมวน้ำนะครับพี่หมอกำลังกระโดดเอาตูดให้
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาหลุดเลยประยุทธ์หลุดเลย
โอเค
อันนี้ตัวก่อกวนแล้ว มา
ยันยิงยาวปากกระเป้า ยี
นาน นี่เนี่ยตีเลย
เอา
ชุบชุบชุบ
ชุบ
กระดาษคู่ฮะเสมอ
โอ้ยพูดก็นานแล้วยังจะฉุบนานอีก
มา เอาชุบ
ชุบ
เอาไกล
ไกล 3 2 1ชุบ
เฮ้ยชนะ
เลือกทีมแล้วล่ะ
เอาโฮชั่น
โอ้
โฮชั่นมาอยู่หลัง
เกตเอาพี่หมอ
เลือกถูกต้องแล้วที่เลือกพี่หมอ
มาเมาต่อ เป่ายิงชุบ
เอาต้องทำเหมือนเดิมนะครับ
ก่อนเกณฑ์เลือกก่อน
กระโดดเอาตูดให้เขาดม
ตูดเขาดมด้วยนะ
พี่กิตเลือก
ตึ๊ดกระโดดเอาตูดให้ดม
พลอยตัวไหนอะพลอยตัวไหน
เลือกพลอย
เขานี่ไง
เอาแพนด้าเนี่ยแพนด้าเนี่ย
ดมตูดดมตูด
ใช่แพนด้าหรือเปล่า
งั้นรอบต่อไปใครชนะได้คนนั้นเป็นพวกเลยนะ
โอเค
โคตรเสียเปรียบเลยคนที่ไม่ได้น่ะโอ๊ยจะร้องไห้พี่กิตหนูจะออกค้อนนะ
พี่จะออกกระดาษนะ
ปฏิทานเฮ้ยสล็อตแบนไป
หนูจะออกค้อนจริงนะ
ไปหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ออกกระดาษจริงๆหรือเปล่า
จริงนะหนูจะออกค้อนจริงนะ
อ้าว เขาฝัดเหรอ
ยันยิง
เดี๋ยว
พี่ออกกันไกลดิ
แกเตือนแล้วเว้นช่วงนานๆก่อนก็ได้บางทีเขาอ่านไม่ทัน
พี่ออกกันไกลดิ
เฮ้ยพี่ออกกระดาษพี่ได้กระดาษ
นะ
แล้วหนูออกค้อนนะ
ให้โอกาสเขาก่อนให้โอกาสเขาวันนี้ใจดี
มายาน
ปลดแบนให้ก่อนปลดแบนให้ปลดแบนให้
เป่ายิงชุบ
ให้โอกาส
ออกไม่ตรงทั้งคู่เลย
อ่ะนะ ได้มา
ไปแหลกเงาะ
ไหนชุบยัง
ชุบไหมเอาใหม่เอาใหม่
มา
ใช่เด็กๆบางคนไม่เข้าใจเขาว่าฝัดคืออะไรนะ
เป่ายิงชุบ
จุบ
ก็หนูก็ออกค้อนค้างอยู่นะ อีกคนอยู่ไหน
สรุปแล้วทีมเรามีใครบ้างมีโปรเกรสมีน้องพลอย
นะคะมีพลอยมีพี่หมอแล้วก็มีอ้ำใช่ไหม
อึม
อึมใช่ไหม
อ้ำ
อึม นะก็
ชื่ออึมเหรอ
ลุย
ทีมเกตตามเกตมา ทีมพี่กิตตามพี่กิต
สล็อตบางคนเขาไม่เข้าใจเขาว่าฝัดคืออะไรอธิบายเขาด้วยนะก่อนจะแบนเขาอะ
บ้านเกตเนี่ยบ้านเพชรนะคะ
เอบ้านผมมา
บ้านเพชรเหรอเนี่ย
บ้านเพชรค่ะอันนี้ก็เปิดเล่นเปิดเล่น
ลืมปิดเกมโหมดโทษ
เปิดเล่นเปิดประตูเล่นเปิดประตูเล่นเปิดประตูเล่นนี่
มาไปบ้าน
ก็ปรับกลางคืนให้หน่อยค่ะแล้วก็นอนที่บ้านของตัวเองกันเลย
เดี๋ยว
ปืนอยู่นี่ค่ะปืนอยู่นี่มาเอากันยัง
เดี๋ยวพี่ต้องแปลง
โอเคเอาละเรียบร้อย
โอเครอบแรกเนี่ยให้เกตกับพี่กิตซ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยหาตัวแทนอีกเพิ่มเติม
ได้อุ้ยถ้าคนเยอะอย่างนี้
พร้อมยัง
เดี๋ยวขออนุญาตแปลงร่างแป๊บทุกคนปกป้องเกตด้วยนะ
โอเคแปลงร่างแล้วนะรู้แล้วว่าผมตัวอะไรนะฮะ
รู้แล้วนะว่าเกตตัวนี้นะเกตตัวนี้นะเกตตัวนี้นะ
โอเคไปแล้วครับ
โอเคเกตไปแอบ
โอเคไปหาฝั่งตรงข้ามเลยฮะ
ทุกคนปกป้องเขาด้วยนะ
ไม่เจออ่ะ อยู่ไหนกัน โดนพี่กิตฆ่าซะงั้นน่ะแม่
นี่เราต้องปกป้องตัวเอง
โอ๊ย เผลอตลอด
เขามาบุกบ้านตลอด
เราต้องปกป้องตัวเอง
มอนมันจะเกิดขึ้นเองวะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เกิดฮะ
เลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
เปิดเวลาให้เปิดเวลาแป๊บนึง
ไอ้ช่วยด้วยเฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนทุกคนออกมาหลังบ้านออกมาหลังบ้านเร็ว
ไปแล้ว
หลังบ้านเราอะหลังบ้านเรามีแมวถือค้อน
ไหน
นั่นไงแมวถือค้อน
แมวถือค้อนว่ะ
จมน้ำจมน้ำ
ไม่ลืมซ่อน
แมวถือค้อนว่ะ
แมวถือค้อน
นึกว่าใครวิ่งมา
โอ้ยพี่กิตอยู่ในหลุมเย่ทีมเราได้1คะแนนเย่
หลุมไหนอ่ะหลุมหลบภัยหรอ
โอ้ย
ใช่
ไม่หลุมเลย
มันมีหลุมในบ้านเรารู้เปล่า ต้องมีคนแอบสร้างไว้แน่ๆบอกเลย
โอ๊ยโอ๊ย
ใครจะสร้างหลังกี้จะสร้างไว้เนี่ย
แต่ห้ามลงไป มา
ช็อกเลย
ทุกคน
ครับ
แล้วคุณจะกลับบ้านยังไงเนี่ยตกในหลุม
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเลย
เหนื่อยไหม
ตาลาน
มาตักตอนนี้นะคะทีมกลับบ้านมา
กลับบ้านเหรอ
กลับบ้านตัวเองกลับบ้านตัวเอง
อุ้ยตามหมอมาทำไมเนี่ยโอ๊ย หมอ
นี่ไง
หมอ คุณลุมมาทำบ้านหลังบ้านทำไมเนี่ย
นี่
หมอมาคุณลุมหลังบ้านน่ะ
ตกวิกฤตนี่เนี่ยตกวิกฤตเราประวัตินี่ ตาย
หมอแอบคุณหลุมหลังบ้าน หมดเอง
หลุมโคตรเยอะ
โอเคค่ะตอนนี้ทีมเราพร้อมมากเลยนะคะ
อ่ะพร้อม
ทำยังไงให้เนียน
เอาออกไม่ได้ออกไม่ได้
ในไลฟ์จุจุในไลฟ์จุจุ
พร้อมยัง
อ่ะทุกคนเห็นป่ะเห็นใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหม
พร้อมพร้อมพร้อม พร้อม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  โอ๊ยเฮ้ยแล้วทำไมเข้าไปในบ้านวะ ตลกอ่ะ ออกได้ไหมอ่ะ
ถ้าเองออกได้
ถ้าเองออกได้อยู่นะ
โอ๊ย
อ้าวโดนแล้วหนึ่ง โดนแล้วหนึ่ง
น้องหมู
โอ๊ย
อ้าวโดนแล้วสอง
มันมาบุกในบ้าน
แอบนักแพะ
ยังไง
จ้า
อ้าวตายเลย
อีหมอ
เอาหมดแล้ว
ตายแล้ว
เศร้าแรง
เศร้าแรง นี่ใครเนี่ย
โอ้โอ้
พี่หมอดิจะใครล่ะ
เหลืออีกคนนึงทีมเราอ่ะส่งกำลังใจให้อ้ำดิ
โอ้โห
เหลืออ้ำคนเดียว
เป็นหน้าตาของทีมเรา
คุยกันในแชทบอกว่ากำลังติดใจสายมุดปืนมาไล่ยิงกันแบบประเทศโรยัล
ทีมเราดูอ่อนแออะ
มาปืนจริงเปล่าปืนจริงเปล่าปืนจริงเปล่า
ไปพี่ไป
ตาหนึ่งมาเหมือน
เอ้ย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 
แมวถือค้อน
เราต้องเป็นเทโรยัล
เอ้ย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 อย่าอย่า ไปแล้ว
ตามไม่ได้อีก
อย่านะแมว
กระสุนอะกระสุน
แมวโหดนะอย่านะแมวโหดถือปืนนะอย่านะ
รอบนี้เนี่ยเราจะต้องฆ่ากันนะคะใครตาย2คนแรกโดนทำโทษ
ห้ามใช้ค้อนนะค้อนตีเดียวตาย
ใช้ปืนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเราให้เวลา20วินาทีในการแอบ20ยังอ่ะ
ยังไม่ได้นับเลยเฮ้ยตายโอ้โห
1 2 3 4
นับยังเนี่ย
เฮ้ยทำไมยิงไม่ออกอ่ะ
ที่ขวาค้างไปเลย
ชาร์จก่อนพี่
5 4 3 2เริ่ม
ยิง
ยิงไม่ออกยิงไม่ออก
ชื่อโอ๊ตครับพี่หมอชื่อโอ๊ตนะครับ
กระสุน
ยิงไม่ออก
โอ้กระสุนหมด
เสียใจ
อ้าวมีคนตายหนึ่งคนแล้ว
ใครอ่ะ
ยิงไม่ออกกระสุนกระดำกล้อง
โอ้ยเอ้ย
มันยิงไม่ออก
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
น้ำตาจะไหล
มันต้องชาร์จกันพี่ที่ขวาค้าง
แล้วอ่ะมันยิงไม่ออก
อ๋อเพิ่งรู้ว่าต้องกดที่ขวาค้าง
กดค้างไปเรื่อยๆพี่มันเหมือนเทียลูกอ่ะ
งวย
ตอนนี้เนี่ยเรามีผู้โดนลงโทษ1คนแล้วนะคะ
เฮ้ยล้ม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 
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อยใครวะ
มีเพื่อน
ใครวะ ใครอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปวิ่งดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวใครเนี่ย
โอ้ยโดนอะไรโดนอะไรนะ
กีดพี่กีด
ไอ้นี่หมดจบแล้วไม่ใช่เหรอพี่
อ้าวจบแล้ว
ค่ะตอนนี้คือเราหาผู้โดนลงโทษได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
ไปงั้นไปที่จุดลงโทษกันเลยค่ะไป
จบแล้ว
จบแล้ว ชีวิตจบแล้วโมชั่น
ไงล่ะไงล่ะเจอพี่หมอสายเคาน์เตอร์สไตร์เข้าไปฮะ
โดนลุมอ่ะ
ขึ้นไม่ได้
นั่งสาร
หนึ่งเริ่ม
วายไปละค่ะ
เดี๋ยวมาขุดก่อนมาขุดก่อน
เอ้าจะไม่ตีเหรอ
ลืมอุ้ย
อ้าวซอมบี้ยักษ์
อุ้ยอุ้ยลาวาค่ะอุ้ยอุ้ย
โอ้แล้วก็จะตีหมด
เอาแก๊ส
แก๊สแก๊สแก๊สค่ะแก๊สแก๊ส
โอ้โห
โอ้ตกน้ำค่ะ
ไม่มีดาบอ่ะอยากได้ดาบจังเลย
เออ
เราจะคืนยังไงล่ะที
อ้าวพลอยร่วงไปแล้ว พลอยดำ
teleport มาเลย teleport มาเลย
พลอยถูกดูดลงไปข้างใต้แล้ว
เตียงหาย
นี่เนี่ยเออ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวแกทำเตียงตรงนี้ให้
โอ้ยเสียงไม่มี
ตายตาย
โอเคค่ะ
เล่นจบแล้วจ้ากำลังลงโทษกันอยู่
มาขึ้นมาเลย
อุ้ยมันเริ่มกลางคืนละโอ้แล้วเมื่อไหร่จะถึงหมดมันนะ
มานอนมานอนมานอนก่อนมานอนก่อนมา save ตรงนี้ก่อน
มาค่ะขึ้นมาขึ้นมานอนนอนมานอนตรงนี้เลย โอเค
ไม่นอนจมเข้าไปในนั้นน่ะ
จมโคตรฮาเลย
โอ้เป็นเตียงนอนแบบ ยกสูงเลยเนี่ยดูสิ
ป่ะ
เตียงนอนยกสูงเลยนะ
มาแค่
มาค่ะไปต่อกันเลยนะคะ
โอ้ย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 
เฮ้ยแมวโหดแมวโหดแมวใส่แมวใส่เกาะ
ลักกี้บ็อกโอ้โหมีเกาะด้วย
มา
เดี๋ยวเขาดูแมวใส่เกาะเพชร
ไป โอ้
โอ้โหลาก่อนลาก่อนเลย
ใส่กรอบก็งั้นแหละ
ปลิว ลาวาลาวาไหลลาวาไหล
อูซ่าเก็บของ
ฮะแมวเกาะเพชร
ไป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  โอ้ย
นั่นไง
อีกแล้ว
ดูแมวใส่เกาะเพชรเขาเท่เลย
เร็วเร็วเร็วใกล้แล้วอีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4
อีกแป๊บนี้ใกล้ นี่คือใกล้แล้วนะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสลายโอ้
โอ้ย
มันลงไป
อุ้ยแย้บินได้
แย้บินได้
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ใจไหลใจไหลอ้า
โอ้โห
เต็มไปหมด ไหลไหล
เดี๋ยวดูแมวใส่กอดิ
ไม่เดี๋ยวมีซอมบี้ใส่เกราะเพชรด้วยเอ้ยเกราะทองเหรอ
มีพี่มี
ทำไมแมวใส่เกราะฮะอย่างเงี้ย
นี่เนี่ย
โอ้ย
จบยังจบยัง
จะไป
นิดนึงค่ะ
พูดไม่ดีอะ
พอเปรี้ยวนี่นอนดึกเหมือนกันนะเนี่ยไปเร็วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยว
เฮ้ยแมวหัวสตีฟอ่ะ
อีกแล้ว
แมวหัวสตีฟอ่ะทุกคน
เฮ้ยหมอดูดิ
แมวมีเกาะด้วย
หัวสตีฟด้วย
เฮ้ยจะหมดแล้วอีก4กล่องเท่านั้น
ไกลอ่ะ
สู้ๆ
ค่ะโอ้ตายตาย
เฮ้ย
โอเคค่ะหมดเลยค่ะ
หมดแล้วค่ะ ไป โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกณฑ์แล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกรซกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกรซด้วยนะคะ บ๊ายบาย